สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกๆท่านมาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าคลิปนี้ให้ชื่อตอนว่า โคนก้าวร้าวนะครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลประลองหมากรุกไทย จับคู่มาเจอกับท่าน จีฮอตนะครับ555นะครับ1,339 คะแนน เป็นหมากสีดำเปิดได้ม้าโยงขวาวันนี้ไก่ก็ม้าโยงขวาเหมือนกันครับ โคนผูกเม็ดนะครับ โคนก้าวร้าวไปก่อนครับชิงจังหวะขึ้นโจมตีก่อนแล้วก็ต้องถอยกลับมาครับโคนก้าวร้าวก็มีทีเด็ดแค่นี้นะครับคู่ต่อสู้ก็เสริมเบี้ยขึ้นมาแล้วก็กินตัดเข้าไปครับเอาเปรียบเชิงเบี้ยนิดนึงนะครับเก็บขุนขึ้นวังในเรียบร้อยเรือเชื่อมถึงกันแล้วก็โจมตีกันได้ครับแต่เราโดนโจมตีเสียก่อนครับถอยโคนถอยกรูดกลับมาอย่างไวนะครับ คู่ต่อสู้สีดำโอ้โหระเบิดเบี้ยมาแบบนี้กิน กินกินอ้าวเราได้เม็ดนะครับได้เม็ด แต่คู่ต่อสู้ก็อาจจะได้เบี้ยหงายคืนมาก็เม็ดใหม่ เม็ดเก่าครับแลกกันไปนะครับจังหวะนี้ก็จำเป็นต้องกินก่อนครับไม่กินไม่ได้ครับม้ามาแบบนี้ โคนเราอยู่กับใครครับดันโคนขึ้นไปไล่ม้า วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็มาทำคลิปอยู่แถวแถวบางประกงนะครับสนามกอล์ฟนะครับคู่ต่อสู้หงายเบี้ยยอมเสียม้า ได้สักหมากนิดนึงก็ยังดีนะครับ จังหวะนี้ก็เลยตัดสินใจนำโคนกินขึ้นไป คู่ต่อสู้ก็กินมาก็เอาเม็ดขึ้นไปรับนะครับป้องกันนะครับ คู่ต่อสู้จะนำเบี้ยกลับไปนะครับหรือว่าเอามาทิ่มม้าแล้วครับทำให้ม้าเราต้องว้าวุ่นใจนะครับจังหวะนี้สองจิตสองใจครับระหว่างนำโคนขึ้นไปผูกเม็ดกับทิ่มสูง โอกาสมาแล้วครับเราทิ่มสูงก่อนดีกว่าครับก่อนที่โคนของคู่ต่อสู้จะขึ้นมายืนตำแหน่งนะครับกระดานสูงขึ้นไปครับคุมพื้นที่กลางกระดานนะครับ นำโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับผูกเม็ดไว้ก่อนนะครับพ่อสอนไว้ครับ เหนียวแน่นไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ถอยเบี้ยหงายกลับมาโจมตีเม็ดท้าแลกกับเราถ้าเรากินขึ้นไปเขาก็จะนำโคนกินขึ้นมาก็ถือว่าไม่ดีนะครับดึงตัวใหญ่เขาขึ้นมานะครับ เรือทางด้านปีกขวาไม่ได้ใช้งานครับนำมาใช้ครับ โดยการกดกินเบี้ยโอ้โหคู่ต่อสู้กินตัดมาเสียก่อนครับก็ จำเป็นต้องกินออกไป แต่เรานะครับสีขาวก็ได้ครองเรือนะครับ ได้ครองเรือก็ นะครับคู่ต่อสู้ก็ 1,300 กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าเรตติ้งใช้ได้นะครับเรตติ้งใช้ได้ คู่ต่อสู้นำเรือมา ไว้ใต้ม้าตรงนี้มีอะไรหรือเปล่านะครับ ยังไม่มีอะไรเนาะ ขยับม้านะครับสะบัดม้าโยกม้าขึ้นไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ ที่ตำแหน่งขอไข่3รุมกินเบี้ยหงายนะครับ เบี้ยหงายจะเอาไงครับ ก็ หนีมาแบบนี้นะครับ ก็ ยังไม่มีแต้มทำนะครับ เอาเรือไปกดกินโคนก่อนไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็รายการของไก่เก้าฟ้านะครับ ก็ เป็นรายการเล่นไปบ่นไปนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับแนะนำแต้มกันได้จังหวะนี้ก็ โยกเรือขึ้นไปหยอกล้อกันนิดนึงนะครับจับกินโคนนะครับคู่ต่อสู้จะทำยังไง นำเรือไปผูกหรือเปล่า ขยับขุนมาผูก ขยับขุนมาผูก แต้มต่อไปทางด้านปีกซ้ายตรงนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะ เข้าโจมตีได้นะครับ เราก็มาดูทางด้านปีกขวากันบ้างนะครับ ปีกขวา ดันเบี้ยตรง คู่นะครับคู่มุมคู่ริมไม่ดีนะครับ จังหวะนี้ดีที่สุดก็น่าจะนำเบี้ยกินตัดเข้าไปนะครับ โคนคู่ต่อสู้ต้องกินขึ้นมานะครับ ถ้ากินขึ้นมาเราก็ปักเม็ดเข้าไปปักเข้าไปหนึ่งดอก อีเหนาแทงกริดนะครับ ขอยืมท่านอินซีมาใช้นะครับ ช่องอินซีเขตเข่าเรดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของท่านอินซีได้นะครับ ก็เป็น น้องที่สุดหล่อได้แสนดีอีกท่านหนึ่งครับ ให้คำแนะนำไก่เก้าฟ้าอยู่เป็นประจำครับจังหวะนี้ก็กินตัดกันไปครับนะครับต้องการแลกม้านะครับ <coughs> เราแลกม้าไปได้แล้วเราก็จะมีม้าเล่นนะครับ มันเราดูตัวหมากกันนับสักหมากกันนิดนึงครับจังหวะนี้ขึ้นม้าไปจับกินเบี้ย คู่ต่อสู้ไม่สามารถผูกได้นะครับแต่ดึงเรือกลับไปสุดนะครับ ถ้าเรากินเบี้ยเขาก็มาจับกดม้าได้นะครับอ้าวทำไม ไงมาผูกแบบนี้ครับ ไม่ยอมเสียเบี้ยแต่ยอมเสียเรือแลกม้านะครับ แบบนี้ก็สวยงามครับ นำเรือออกคลองนะครับ จะไป ลุมนะครับ ลุมกินนะครับเบี้ยทีละตัวทีละตัวนะครับตบเด็กนะครับภาษาหมากรุกเขาเรียกว่าตบเด็กนะครับคู่ต่อสู้เขาพยายามขยับตัวมาก็เอาเรือกินเข้าไปก่อนครับหนึ่งตัวผูกก็รุกอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันแล้วก็เอาเรือมาจับกินเบี้ยคุณไม่สามารถมาผูกเบี้ยได้นะครับหลายคนมาก็กินรุกเข้าไปอีกหนึ่งดอก แล้วก็โยกไปทางด้านปีกขวาจับกินเบี้ย คู่ต่อสู้ก็ยังสู้อยู่ครับหงายเบี้ยก่อน แล้วเราค่อยกินเบี้ยเดี๋ยวก่อนถอยเบี้ยกลับมา อ้าวคู่ต่อสู้ขอเสมอขอเสมอได้ยังไงนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ปฏิเสธไปชนะไปในแผ่นที่1มาเจอกันแผ่นที่2ครับจับคู่มาเจอกับท่านนัทนะครับเดดนัทนะครับ 1,283 คะแนนเป็นหมากสีขาวนะครับ เกมนี้ก็เป็นม้าโยงขวาอีกแล้วนะครับไก่เก้าฟ้าเดินทีหลังนะครับเป็นหมากสีดำ คู่ต่อสู้ท่านนัทนะครับคุณเดดนัทนะครับก็เป็นหมากสีขาวครับเรามาดูกันครับว่าสีขาวจะแปรขบวนด้วยรูปอะไรนะครับไก่เก้าฟ้าวันนี้ก็ ทุกทีชอบเล่นโคนเทียมเม็ดนะครับแต่ช่วงนี้ก็ขอเล่นโคนผูกบ้างนะครับอ่ะเบี้ยคูริมเบี้ยคูริมก็กินตัดแบบนี้นะครับ คู่ต่อสู้ไม่เอาเปรียบเชิงเบี้ยครับจริงๆต้องใช้โคนกินขึ้นมานะ แบบนี้ก็ เรือด้านหลังเขายังขาดอยู่นะครับขึ้นขุนวังนอกแล้วกัน แบบนี้ต้องรีบสกัดเบี้ยนะครับ ขอไข่ครับขอไข่6ไปขอไข่5ครับสกัดเบี้ยไว้ก่อนสกัดโคนนะครับ และตาม้าครับของคู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้ไหลเม็ดขึ้นมาแบบนี้ เบี้ยทางด้านปีกซ้ายกินตัดเข้าไปก่อนครับแล้วก็เบิดเบี้ยตรงกลางไปเลยนะครับ ท้าแรกท้าฟันท้าชนกันไปเลย นะครับ ดันเบี้ยปักเข้าไปเขากิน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  กินกัน นะครับ ก็อ้าว คู่ต่อสู้ไม่กินกับเราครับก็โยกโคนขึ้นไปอ้าว ดันโคนขึ้นไปยังไม่ทันได้หายใจครับคู่ต่อสู้เอาม้าตัดซะแล้วนะครับ โยกเม็ดมาต่อเราเสียอีกนะครับ กิน กินก่อนครับ แล้วก็ยกม้าขึ้นไปรุกปักหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ คู่ต่อสู้ดันขุนขึ้นมาแล้วก็เสริมโคนขึ้นไปรุมกินเบี้ยอีกทีหนึ่งตัว นะครับ ผูกเบี้ยในตัวครับแล้วก็ ขู่จะกินเบี้ยสีขาวดีที่สุดก็ต้องนำเรือมาผูกครับ คู่ต่อสู้ไม่ผูกมีอะไรหรือเปล่ากินเข้าไปเขาเอาเรือมากด แล้วก็มีเอาเรือไปผูกกับถอยโคนนะครับก็มีอยู่2แบบนะครับ มาจริงๆครับ ก็นำเรือดีกว่าครับเรือทางด้านปีกขวาเรายังไม่ได้ใช้งานนะครับก็ถอยขยับเรือนะครับมา2ตานะครับผูกโคนเอาไว้ก่อนนะครับ มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้นะครับ ท่านเดนัทนะครับจะทำยังไงต่อดันโคนขึ้นมาในตำแหน่งนี้ เรามีแต้มอะไรอีกไหมนะครับ หรือว่าเราจะเสี่ยงเล่นดี ถอยโคนมาเรียบ ก็ไม่ได้บุกต่อนะครับ อยากจะนำโคนขึ้นไปยืนแท่นนะครับบนโทนนั่งแท่นแทนม้านะครับจังหวะนี้เราเอาม้ากินเบี้ย2-1ได้ไหมสละม้าไป1ตัวนะครับ เป็นเบี้ยสู้กับโคนแล้วกันครับเบี้ยคู่นะครับ แต่เบี้ยเราอยู่ตรงช่วง center ทั้งหมดนะครับ ก็ พอจะเล่นได้นะครับก็นำม้าขึ้นไปรุก กินรุกนะกินรุก กินรุกอีกหนึ่งดอกนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อถอยไปแล้วครับ ก็ดันโคนขึ้นไปรุมกินเบี้ยคู่ต่อสู้จะถอย ขุนไปผูกไหมถอยโคนผูกไหมหรือว่ายังไงนะครับ คู่ต่อสู้สวนด้วยการนำโคนขึ้นมาไล่ม้านะครับ จังหวะนี้ ถ้าถอยม้าแล้วก็ ม้าจะขยับไปต่อยากลำบากนะครับ ไม่อยากถอยครับสวนไหม นำโคนไปรุก เขาขึ้น มาถอยโคนรุก แล้วยกม้าไปยืนแท่นนะครับจับโคนเหมือนเดิม ถ้าเรารุกเขาลงไปผูก ลงไปไม่ดีโดนรุกกินเรือ ลงไปผูกม้าเรากินม้ารุก แล้วก็เอาม้าไปยืนแท่นเหมือนเดิมจับกินโคนนะครับ ก็ต้องรักษาแท่นตรงนี้ไว้นะครับ เราจะกินเบี้ยก็ได้ครับกินเบี้ยเขากินม้าเราไม่ดีอีกนะครับเรากินม้าเขาเอาขุนมาติดชักโคนกลับมาแล้วเขาก็เอาเรือมากดหน้าขุนเนี่ย มันก็จะว้าวุ่นใจอีกเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้คิดช้านิดนึงนะครับนำโคนไปรุกครับ นะครับก็ต้องละเอียดละออกันนิดนึงครับเป็นเกม10 นาทีก็จริงนะครับ แต่เราต้องพยายามนะครับเดิน เดินให้ไวครับช่วงแรกๆครับเปิดหมากให้ไว สร้างความชำนาญของตัวเองไว้ก่อนครับแล้วเปิดให้ไวแล้วใช้เวลาที่เหลือนะครับ เวลาที่เราเดินไวไปแล้วจะมีเวลาเหลือนะครับเราก็จะนำมาคิดแต้มสำคัญสำคัญนะครับ ส่วนใหญ่ไก่เก้าฟ้าก็จะเป็นรองเวลาตลอดนะครับจังหวะนี้ก็สร้างนะครับจุด โจมตีนะครับตอนนี้โคนของคู่ต่อสู้ขาดม้าก็เลยหนีมาจับโคนนะครับทีแรกก็จะถอยนะครับถอยไม่ดีนะครับแล้วก็จี้ไปอีกครับนะครับนำโคนขึ้นไปไล่ม้านะครับ จี้ม้าเข้าไปอีกนะครับเราจะลุมกินโคนนะครับ จะลุมกินโคนนะ โคนยังขาดอยู่นะครับนำโคนมาแบบนำมาเรือม้ามาจับกินโคนก็ถอยกินเบี้ยเรียบๆนะครับโคนของ สีขาวก็ยังมีปัญหามาแบบนี้อีกเอาไง ไม่ไล่นะครับ ถอยโคนกลับมาผูกเบี้ยเรียบๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุมกินโคนคู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า และพบกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสวัสดีนะครับ